สวัสดีค่ะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคลเป็นมีดสาริกาสามกษัตริย์ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ วันนี้ก็ได้นำมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธานะคะ เป็นมีดสามกษัตริย์ สาริกาสามกษัตริย์เล็กจิ๋ว พกพาง่ายพกพาสะดวกนะคะ ได้นำมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธา ในวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะคะ สวยเล็กกระทัดรัด พกพาง่ายพกพาสะดวก มีดสาริกาสามกษัตริย์หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนครสวรรค์ เฉพาะใบนิ้วครึ่งนะคะ รวมด้ามและฝัก 3 นิ้วครึ่ง เล็กจิ๋วสวยธรรมชาติ สนใจก็ทักทายเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมได้นะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0926629665 รุจิการนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทักทายเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมได้เลย แอดมาที่เบอร์ 0926629665 รุจิกาญจน์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ